สวัสดีค่ะก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีค่ะ พบกับข่าวพยากรณ์อากาศภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนประจำวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ในส่วนของแผนที่ความกดอากาศผิวพื้นนะคะ ก็จะเห็นว่ามีลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ เริ่มมีกำลังแรงขึ้นพัดเข้ามาปกคลุมประเทศไทย ทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเรานะคะ เริ่มมีฝนตกมากขึ้นค่ะ ในส่วนของภาพถ่ายดาวเทียมนะคะ ก็จะเห็นว่ามีกลุ่มเมฆก่อตัวเริ่มให้เห็นแล้วในในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเราค่ะ ในส่วนของเรดาร์ตรวจอากาศขอนแก่นนะคะ ก็จะพบว่ามีกลุ่มฝนกำลังเล็กน้อยถึงปานกลางอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์แล้วก็อุดรธานีค่ะ ส่วนเรดาร์ของตรวจอากาศสกลนะคะ ก็จะตรวจพบเหมือนกับเรดาร์ตรวจอากาศขอนแก่นเลยค่ะ ในส่วนสภาพอากาศวันนี้นะคะ ก็จะพบว่ามีฝนหรือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ มีอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ ในส่วนของเอ่อรายจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะคะ ก็จะพบว่าอุณหภูมิที่แตกต่างจากบริเวณโดยรอบก็คือจังหวัดเลยนั่นเองค่ะ ในส่วนของคาดหมายสภาวะอากาศเจ็ดวันข้างหน้านะคะ ก็จะพบว่าโอกาสการเกิดฝนนะคะ ในช่วงวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบห้า พฤษภาคมนะคะ ก็จะพบว่ามีฝนตกหนักขึ้นเอ่อร้อยละของการตกนะคะ อยู่ที่ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ค่ะ ค่ะ ก็อยากฝากพี่น้องประชาชนทุกคนนะคะ ช่วงนี้ก็อยากให้ดูแลสุขภาพ แล้วก็ติดตามข่าวพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิดค่ะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน